สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้นะฮะ มีของที่ภูมิใจนำเสนอมากเลยนะครับ คือ ถูกใจนะฮะที่ได้รับชิ้นงานชิ้นนี้และถูกใจคนทำให้นะครับ ผมมีของหนึ่งอย่างเป็นงาน handmade นะครับ มาให้ดูนะครับ แบ่งปันกันไปดูเลยดีกว่าฮะว่าผมได้อะไรมาถึงดีใจขนาดนี้ นี่นะครับ มาดูข้างในกันเลย มาแล้ว มาเป็นก้อนเชียว นี่เลยครับที่นำเสนอ ตัวนี้นะครับเป็น process งานยิง laser นะครับ วัสดุตัวนี้เป็นวัสดุทองเหลืองนะฮะแล้วก็พอดีผมส่งไปให้ พี่ผู้ชายท่านหนึ่งนะฮะก็คือมีชื่อเสียงในด้านการแกะสลักปืนนะครับ ร้านนี้นะครับผมชอบตรงที่ว่า ดูแลดีพูดจาดีรับงานแล้วทำเลยนะฮะของตัวนี้ผมส่งไปให้ ถึงเขาเรียกว่าถึงช่วงบ่ายถึงปุ๊บพี่เขาแกะลายเสร็จแล้วยิงให้เลยนะครับ อันนี้คือลายที่ยิงออกมาแล้วนะครับตัวนี้ผมออกแบบไปแล้วพี่เขาทำต่อออกมาสวยงามนะครับ เอาล่วงเลยนะฮะ ชอบตรงที่ว่านะฮะดูแลดีแล้วเป็นคนที่รับปากและทำเลยนะฮะเป็นคนตรงดีนะฮะตัวนี้นะครับราคาผมรับได้นะฮะกับคุณภาพงานที่ออกมานะครับ ตัวนี้เป็นงานดิบนะครับต่อไปก็เดี๋ยวผมจะลองขัดบัสโซดูนะฮะว่าจะเงาแค่ไหนนะครับแล้วก็เดี๋ยวอาจจะ เอาไขประวานปัดอีกทีหนึ่งตัวนี้เป็น อะไหล่ของมีดดาบนะฮะมีดดาบ samurai ก็เดี๋ยวแต่งสวยก่อนแล้วค่อยไปประกอบนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูนะครับขั้นตอนการทำก็จะประมาณนี้นะฮะก็คือจะเป็นการออกแบบก่อนนะฮะอย่างที่เห็นนี่นะฮะ อันนี้คือขั้นตอนการออกแบบนะครับออกแบบมาปุ๊บแล้วก็ยิง laser เลยนะครับก็ยิงรอบแรกยิงบางๆนะฮะยิงให้เห็น ลายซะก่อนว่าประมาณไหนนะครับสังเกตจะมีเส้นสี่เหลี่ยมนะฮะบอกระยะแล้วก็กำหนดให้ดีแล้วก็ยิงนะครับบางๆเสร็จพอแน่นอนปุ๊บก็จะยิงซ้ำอีกหลายๆรอบจนหนาอย่างนี้เลยนะครับ นี่เป็นไงล่ะเดี๋ยวลองขัดบัสโซเลยก็แล้วกันตัวนี้เป็นทองเหลืองฮะ นี่บัสโซนะฮะใครที่เรียนลูกเสือต้องเจอมันนะฮะหัวเข็มขัดไม่เงาโดนตีนะฮะบัสโซนี่ของคู่กายเด็กนะฮะ เป็นยังไงครับ เมื่อเราขัดเอาบัสโซขัดนะนี่แค่บัสโซอย่างเดียวนะครับ เนื้อผิวก็จะเงาขึ้นแล้วรอยนะฮะตัวนี้สังเกตนะฮะรอยจะลงไปลึกมากนะครับ คือขัดยังไงโลโก้ตัวนี้ก็ไม่หายนะครับ แล้วรอยที่เป็นไหมเนี่ยที่ว่าลดออกมาก็คือตอนนี้รอยไหม้ด้านนอกไม่มีแล้วนะครับ เนียนเรียบตัวนี้ก็เป็นโลโก้เด่นชัดเลยนะฮะ สวยงามนะครับอย่างที่บอกอันนี้ไม่ได้ยิงตื้นๆนะยิงลึกมากเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะฮะพอเช็ดแล้วก็จะสวยงามนะครับ ใครที่สนใจนะฮะเพจนี้ก็คือพี่เขาชื่อว่าด้ามปืนราคาถูกนะครับ หรือว่าด้ามกันนะฮะก็คือตามข้อความที่ผมขึ้นให้ตรงนี้เลยนะเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะฮะภาษาไทยก็ได้ด้ามกันอย่างนี้นะฮะ หรือภาษาอังกฤษคำว่าด้ามกันอย่างข้างล่างเนี่ยนะพิมพ์เลยตามนี้ใน YouTube นะครับแล้วก็ลองดูผลงานพี่เขาดูแล้วก็ลอง search ดูนะครับแล้วก็ช่องทางการติดต่อก็จะมีอยู่ใน YouTube นะครับใครสนใจจะติดต่องานก็ติดต่อเลยนะครับร้านนี้แนะนำฮะ งานดีนะฮะราคาไม่ได้แพงนะครับและอย่างหนึ่ง ไปปุ๊บแล้วทำเลยนะฮะไม่มีลีลานะครับร้านนี้ขึ้นชื่อเรื่องแกะสลักปืนนะฮะ ผลงานพี่เขาปืนสวยๆด้ามปืนงามๆเยอะนะฮะ ใครสนใจจัดเอานะครับวันนี้ก็อย่างที่บอกฮะมีชิ้นเดียวในโลกนะครับเพราะเป็นตาผมของผมเองนะครับ ใครถูกใจก็อุดหนุนก็ได้นะครับส่วนช่องผมนะฮะ sanim nouw Channel ใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็รีวิวแค่นี้นะครับของดีๆฝีมือดีๆนะครับ มาให้ดูแค่นี้นะครับครั้งหน้าก็เดี๋ยวจะมารีวิวต่อไปเรื่อยๆว่ามีอะไรดีๆใหม่ๆจะมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ sanim nouw Channel นะครับสวัสดีครับผม ปิ้ว